สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมีนัดกับคู่รักป้ายแดงครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ ขัดจังหวะหน่อยนะครับ คุณตาลคุณเนทชีวิตเปลี่ยนไปมากไหมครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นค่ะ เราเพิ่งย้ายมาอยู่ที่อารียาเดลี่ค่ะ รู้สึกว่าชอบที่นี่มากๆเลย
พอได้เห็นดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันของที่นี่ก็รู้เลยว่ามันใช้สำหรับพวกเรามากๆครับผม อย่างห้องนี้นะครับเป็นห้องนอนของเรา ผมก็แต่งให้ดูอบอุ่นหน่อย นี่เป็นห้องทำงานเป็นมุมโปรดของผมเลยครับ
ทุกห้องมีห้องน้ำในตัว เวลารีบๆก็ไม่ต้องแย่งห้องน้ำกันค่ะ ที่อารียาเดลี่บ้านมันมีดีไซน์อยู่แล้ว แทบไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยค่ะ
ดีไซน์และฟังก์ชันที่ลงตัวกับชีวิตแบบนี้ทำให้ที่นี่เป็นบ้านที่อบอุ่นได้ทุกวันเลยครับ ดีไซน์มีชีวิตพร้อมให้คุณใช้ชีวิต อารียา เดลี่ เกษตร-นวมินทร์เริ่ม 4,290,000 โทร 1797 กด 34 Design to Live by อาริยา